วันนี้มากันที่เรื่องราวสุดหรูของแบรนด์แฟชั่นแบรนด์นี้
ครับ
Christian Dior ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวที่เรียกว่ามาอัปเดตเอาใจคอแฟชั่นอีกแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของแฟชั่นค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวของเจ้าพ่อ Real Estate คนนี้กันก่อนค่ะ กับความสำเร็จของเขาค่ะ ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อคอนโดมือทองไปแล้วนะคะสำหรับคุณกฤษณรงค์เดชประธานบริษัท เค พี เอ็น Group Corporation จำกัดค่ะ หลังจากเจาะตลาดด้านที่อยู่อาศัยจนประสบความสำเร็จมาแล้วหลายแห่งนะคะ ล่าสุดค่ะก็ตัดสินใจเปิดตัวโครงการ The Diplomat สามสิบเก้า คอนโดมิเนียมสุดหรู ระดับ Super Luxury ตอบโจทย์คนเมืองใจกลางคมนาคมบนทำเลทองที่ดินผืนสุดท้ายกลางซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ The Timeless Treasure สมบัติอันล้ำค่าควรค่าแก่การครอบครองค่ะ
ก็จริงๆ Diplomat สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า เป็นโครงการที่ สอง ในในแบรนด์ Diplomat ของ เค พี เอ็น นะครับเอ่อปีที่แล้วเราเปิดโครงการชื่อ Diplomat สาทรก็ได้รับการตอบรับดีมากคือภายในเดือนนึงเราปิดการยอดขายได้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้เริ่มสร้างอยู่แล้วครับ ขึ้นโผล่โผล่ขึ้นเริ่มเริ่มชั้น หนึ่ง ชั้น สอง แล้วครับ โครงการนี้ใช้เวลาสร้าง สอง ปีกว่านะครับ ปีนี้ สิบห้า เสร็จประมาณ สิบเจ็ด หรือประมาณต้นปี สิบแปด ครับผม อยากให้มาชมเองครับ จริงๆแล้วนอกจาก location แล้วผมว่าการเลือกสรรวัสดุนะฮะฟังก์ชันทุกอย่างผมว่าเราคิดหมดทุกอย่างครับ แล้วผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างแตกต่าง คือเราผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความ modern เข้าไป สวยมากแล้วก็ผมคิดว่าการลงทุนก็คุ้มเพราะว่าผมคิดว่า สองสาม ปีจากนี้หลังจากที่ Emporium เสร็จเนี่ยผมว่า landscape ตรงนี้เปลี่ยนหมดนะครับแล้วผมว่ามูลค่าน่าจะขึ้นพอสมควรครับ
ได้ข่าวว่ายอดจองแบบเกือบเต็มแล้ว
ก็ก็ได้การตอบรับดีครับเพราะก็ก็มียอดคน register มาเยอะ แล้วก็ผมอยากเชิญห้องห้องตัวอย่างจริงอยู่นี่เลยนะครับ เราทำไว้สอง สอง type นะครับ คือ one bedroom กับ two bedroom ครับผมหรือว่าผมเองผมก็จะเก็บห้องไว้เองเหมือนกัน <laughs> อยากเก็บไว้ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าให้เปรียบคอนโดกับผู้ชายที่มีเสน่ห์น่าดึงดูดยังไง
อันนี้ผมคิดว่า character ของนี้คือค่อนข้างเป็นอะไรที่ masculine หน่อยนะฮะเราเราอันนี้คงคงคงไม่ค่อนข้างแล้วก็เราผสมระหว่างจริง ๆ ผมเนี่ยอันนี้ได้ inspiration มาจากว่า Palladian architecture คือมันเป็นเอ่อเป็นเป็น master architect ของอิตาลีศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ คือเขาเขาจะเน้นเรื่องของ rhythm เรื่องของ order ที่ตัว element เนี่ยค่อนข้าง modern ในตัวของมันนะฮะ แล้วก็จะมาผสมกับเรื่องของอะไรที่มันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวหน่อย แล้วก็ผสมกับอะไรที่มี touch of femininity หน่อย จริงๆเรียนตรงๆว่าดีไซเนอร์คนที่ทำเนี่ยฮะเป็นค่อนข้าง world class designer เลยอยากให้เรียนมาชม
ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ